ใครที่ถือหุ้น Rocket Lab อยู่ไม่ควรพลาดคลิปนี้อย่างยิ่งนะครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีข่าวมาว่า Space X จะ IPO นะครับผม และเราควรทำยังไงกับหุ้น Rocket Lab ที่เรามีอยู่ เราควรจะขายทิ้งเลยไหม ซื้อเพิ่มหรือยังไง เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันครับผม ก็สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับช่องลงทุนแบบหัวหมอนะผม วันนี้ก็เป็นคลิปแรกเลยนะครับผมของปี 2569 นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยว่าเราจะทำยังไงกับ Rocket Lab ดีนะครับผม อันดับแรกเลยเราจะมาเปิดตัวที่ของกราฟราคาหุ้นของ Rocket Lab ดูนะผมจะเห็นว่า จุดนี้เนี่ยก็จริงๆมันเป็นจุดที่ ผมมองว่ามันไม่ใช่จุดที่ดีแล้วกันเนาะในการที่จะเข้าซื้อไม้แรกนะตอนนี้เพราะว่าก็อย่างที่ว่าราคามันโอ้โห แทบจะแบบจุดสูงสุดเลยนะผมคิดว่าควรจะรอให้มันย่อลงมาหน่อยนะผมสักประมาณแบบ 66 หรือไม่ก็สักแบบประมาณ 53 อะไรประมาณนี้ผมคิดว่าอาจจะเป็นจุดไม้แรกที่ดีกว่าในการเข้าเก็บหุ้น Rocket Lab นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเกริ่นกันก่อนเลยแล้วกันนะครับในความคิดเห็นของผมเนี่ยสำหรับผมผมมองว่าการที่ Space X เข้า IPO เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบร้ายแรงอะไรมากมายกับ Rocket Lab ในระยะยาวนะผมอยากจะเน้นคำว่าในระยะยาวนะเพราะว่าแน่นอนว่าในช่วงที่แบบมีกำหนดวันชัดเจนหรือว่าแม้กระทั่งในช่วงที่SpaceX เข้า IPO เนี่ยหุ้น Rocket Lab ก็อาจจะร่วงลงมาได้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันก็อาจจะมีการแบบโยกเม็ดเงินเนาะว่าแบบเอ้ยอยากเหมือนกับคนอยากลองของใหม่อ่ะประมาณนี้แล้วกันแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยผลประกอบการจะเป็นเครื่องพิสูจน์เองนะครับผมว่า Rocket Lab เนี่ยจะไปได้ดีแค่ไหนนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาดูก่อนว่าทำไมผมถึงคิดอย่างนั้นนะครับเราก็ต้องเข้ามาดูกันที่ธุรกิจของเขาเนี่ยเขามีการแข่งขันกันโดยตรงหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเขาไม่ได้แข่งขันกันโดยตรงเนี่ยการเข้ามาของ SpaceX มันก็ไม่ส่งผลถูกไหมครับเพราะว่าเขาไม่ใช่คู่แข่งกันตั้งแต่แรกเนาะคราวนี้แล้วผมจะเริ่มด้วยการเปรียบเทียบแล้วกันเนาะว่า Rocket Lab กับ SpaceX เนี่ยเขามีความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงทำไมผมถึงมองว่าเขาไม่ใช่คู่แข่งกันนะครับ Rocket Lab เนี่ยอยากจะเปรียบเสมือนเหมือนกับตัวของรถแท็กซี่เนาะเพราะว่าเหมือนกับว่า เราจะต้องเขาเรียกว่าอะไรสามารถกำหนดจุดมุ่งหมายที่จะไปได้อย่างแม่นยำเช่นอยากจะไปซอยนี้บ้านเลขที่นี้คือไปได้อย่างถูกต้องแม่นยำแต่ข้อเสียก็คือมันอาจจะมีราคาที่แพงหน่อยนะผมเพราะว่าเหมือนกับเราเช่ารถส่วนตัวนะครับผมซึ่ง Rocket Lab ก็แบบนี้เลยก็คือเป็นจรวดที่สามารถขนส่งดาวเทียมแบบ เรียกว่า private แล้วกันเนาะก็คือสามารถเลือกวงโคจรที่แม่นยำได้แล้วก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะแต่มันมีข้อเสียคือมันมีราคาแพงนะครับผมส่วน Space X เนี่ย เขาจะเหมือนเปรียบเสมือนกับรถบัสก็คือเหมือนกับว่าเขาเป็นจรวดที่สามารถขนส่งของได้แบบมากกว่าตัวของ Rocket Lab ก็คือมันสามารถมีนาย A นาย B เนี่ยสามารถมาจ้าง Space X ได้แต่ว่าข้อเสียของตัวนี้ก็คือไอ้ข้อดีนะครับผมข้อดีของ Space X ก็คือราคามันอาจจะสูงหน่อยนะครับผมเพราะว่าราคาถูกหน่อยนะครับผมเพราะว่าขอโทษทีครับคือราคามันถูกเพราะว่าเหมือนกับว่าเหมาจ่ายนะผมก็คือหลายๆคนมาเช่าเหมือนกับเรานั่งรถบัสกับเรานั่งแท็กซี่ผมเปรียบให้เห็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็เป็นความแตกต่างระหว่าง Space X กับ Rocket Lab นะผมเลยมองว่าจริงๆแล้ว2บริษัทนี้มันก็ไม่ได้มีความแข่งขันกันโดยตรงณปัจจุบันนะผมถ้าเกิดใครสนใจอยากรู้ว่าRocket Lab ที่จริงแล้วมันทำอะไรเนี่ยผมได้ทำคลิปอธิบายละเอียดไปแล้วและสามารถกดที่ลิงก์ข้างบนได้นะครับ คราวนี้อันนี้ก็มาดูภาพรวมธุรกิจแล้วเมื่อกี้เราเปรียบเทียบ Space X กับ Rocket Lab ในด้านการบริการเดียวเลยก็คือบริการการปล่อยจรวดนะผมแต่ทั้ง 2 บริษัทนี้เขาไม่ได้ทำแค่นั้นนะครับผมอย่าง Rocket Lab เนี่ย เขายังมีอีกตัวหนึ่งก็คือเขาเป็นระบบ Space System ก็คือเขาเหมือนกับช่วยในการเลือกวงโคจร วิเคราะห์เส้นทาง แล้วก็เหมือนกับขายอุปกรณ์ การประกอบดาวเทียมให้กับลูกค้านะผมก็คือ Rocket Lab เนี่ยเขาอยากทำตัวเหมือนเป็นคนกลางแล้วเป็น partner คือเขาแบบเอ้ยเจ้านี้อยากได้แบบนี้แบบนั้นเดี๋ยวผมทำให้เขาจะไม่ไปทำดาวเทียม คือเขาไม่มีดาวเทียมเป็นของตัวเอง เขาไม่ได้ทำดาวเทียมของตัวเองเพื่อแข่งกับลูกค้า แต่เขาทำดาวเทียมให้กับลูกค้าเท่านั้นนะผมก็คือเขาไม่แข่งขันกับลูกค้า แต่ในทางกลับกันตัวของ Space X เนี่ยเขาไม่ใช่อย่างนั้นนะผม Space X เนี่ยเขาหนึ่งเลยเขามีบริการปล่อยจรวดให้กับคนที่อยากจะมาจ้างเขา แต่ว่าเขาก็ทำทุกอย่างเพื่อตัวเองก็คือ อย่างเขาก็มีสิ่งที่เรียกว่าเป็น Starlink ก็คือเขาก็มีดาวเทียมเป็นของตัวเองเขานะคือ Starlink เนี่ยเน้นทำดาวเทียมใช้เองก็คือ เหมือนกับแข่งขันกับลูกค้าในระดับหนึ่งแต่ว่า Rocket Lab เนี่ยเขาเน้น service ให้กับลูกค้าอย่างเดียวไม่แข่งกับลูกค้าผมก็คือเป็นจุดยืนกันคนละแบบคือมุมมองผู้บริหารต่อบริษัทเนี่ยมันก็คนละแบบและคนหนึ่งคืออยากเป็นผู้ช่วยอีกคนหนึ่งคืออยากเป็นเจ้าของเป็นคนทำเองทั้งหมดเลยผมมันก็มีความแตกต่างกันพอสมควรนะผมคราวนี้เรามาดูกันที่รายได้แล้วกันเนาะเพราะเราจะต้องดูว่าเอ้ยสองคนที่เป็นการจะมาชกกันเนี่ยน้ำหนักมันต่างกันแค่ไหนจะเห็นว่ารายได้เนี่ยโอ้โห 30 เท่านะผมก็คือ Space X เนี่ยเขามีรายได้มากกว่า Rocket Lab ถึง 30 เท่านะผมก็แน่นอนเพราะว่า Space X เนี่ยเขาก็เหมือนกับมีประวัติการทำงานหรือว่าอะไรอยู่มายาวนานกว่าตัวของ Rocket Lab นะครับก็ไม่แปลกว่าทำไมมูลค่าบริษัทหรือว่ามูลค่ารายได้มันจะต่างกันมากกว่านี้ สิ่งนี้มันแสดงให้เห็นว่า Rocket Lab เนี่ยกำลังจะชนกับโอ้โหพี่ใหญ่แห่งวงการนะผมเพราะว่า Space X เนี่ยเขาเป็น ผู้นำตลาดนี้ละกันนะครับ คราวนี้แต่ว่า Rocket Lab เนี่ยมันก็ ถึงแม้จะเป็นผู้เล่นใหม่แต่เขาก็มีความน่าสนใจมากๆเลยเพราะว่าเราจะเห็นเขาเนี่ยคือเขาก็มีสัญญาเนี่ยครับสัญญามูลค่าล่าสุดเนี่ย816 ล้านเหรียญเห็นว่ารายได้ล่าสุดเขาเนี่ย425นะครับในปี 2024แต่เราเนี่ยเขามีสัญญาเนี่ย2เท่าของรายได้แล้วครับก็เห็นได้ชัดแล้วว่าในอนาคตเนี่ยรายได้ Rocket Lab เนี่ยโตแรงมากๆเลยแล้วก็มีตัวของสร้างดาวเทียมอีก18ดวงนะครับผมเนี่ยเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ Rocket Lab เนี่ยเขาเหมือนกับรับมาว่าเอ้ย สมมติว่าสหรัฐบอกว่าเอ้ยอยากได้ดาวเทียมนะเนี่ย Rocket Lab เขาก็เป็นคนสร้างให้แต่ว่า Rocket Lab ไม่มีดาวเทียมเป็นของตัวเองแตกต่างจาก Space X ที่เขามีดาวเทียมเป็นของตัวเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นความแตกต่างแล้วกันผมเลยมองว่าจริงๆแล้ว Rocket Lab กับ Space X เนี่ยเขาไม่ได้แข่งขันกันโดยตรงขนาดนั้นเขาอยู่กันคนละหน่วยงานแล้วกันนะครับผมแต่ว่า ตอนนี้ Rocket Lab เองเขาก็กำลังทำสิ่งที่เรียกว่า Neutron นะครับผมคือแต่เดิมเนี่ยRocket Lab เนี่ยเขาทำจรวดที่ขนส่งที่เขาชื่อว่า Electron เนาะครับอันนี้เป็นเหมือนกับจรวดขนาดเล็กสามารถขนส่งดาวเทียมขนาดเล็กแต่ว่าตัวของ Falcon 9 ที่เป็น Product ดั้งเดิมของ SpaceX เนี่ยเขาเป็นเหมือนกับจรวดขนาดกลางถึงใหญ่แล้วกันคือสามารถขนส่งของที่มีขนาดน้ำหนักมากได้ก็เปรียบเสมือนตัวของ Electron เนี่ยเหมือนแท็กซี่แล้วก็ตัวนี้เหมือนกับรถบัสนะครับก็ประมาณนั้นเลยก็คือขนส่งของได้มากกว่าราคาถูกอันนี้ก็ราคาแพงนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ตัวของ Rocket Lab เนี่ยเขาทำสิ่งที่ชื่อว่า Neutron ก็คือจะเป็นจรวดที่มีขนาดเอาใหม่เป็นจรวดที่สามารถขนส่ง พอๆกับ SpaceX ก็คือ เขาเรียกว่าอะไร Rocket Lab กำลังจะเข้ามาแข่งขันโดยตรงกับตัวของ SpaceX แล้วผมเลยมองว่าเนี่ยคือจุดเปลี่ยนแล้วกันเนาะแต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นจุดที่ดีหรือจุดที่ไม่ดีนะผมเพราะว่าถ้าเกิดจุดที่ดีคือเขาอาจจะสามารถแย่งลูกค้าจากตัวของ SpaceX แต่จุดที่ไม่ดีก็คือเขา อาจจะทำขึ้นมาแล้วแบบเหมือนสมมติคาดการณ์ว่าจะมีคนใช้สมมตินะครับ20 ครั้งอะแต่พอเข้าจริงอาจจะเหลือได้แค่15 ครั้งเพราะว่าคนหนีไปใช้ SpaceX แทนเพราะว่า SpaceX ราคาถูกกว่าอ่ะอันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกหน้าไหนนะครับผมคือมันยังเป็นสิ่งที่บอกไม่ได้ก็ต้องมารอติดตามกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมและก็อีกอย่างหนึงก็คือแล้วคำถามคือทำไม Rocket Lab ถึงต้องย้ายเข้ามาสังเวียนนี้ผมจะเห็นว่าไอ้ตัวอิเล็กตรอนเนี่ยการเหมือนรถแท็กซี่อ่ะเหมือนขนาดมันเล็กคือคนใช้มันน้อยนะครับผมคือเขาเรียกว่าเป็น niche market ก็คือเป็นตลาดที่แบบเฉพาะเจาะจงมากๆเลย ผู้เล่นน้อย คนความต้องการก็น้อยนะครับผมแต่ว่าตัวของ Neutron เนี่ยที่ SpaceX เขาเป็นผู้นำเนี่ยมันเป็น mass market ก็คือมันมีความต้องการมากกว่าตัวของการขนส่งขนาดเล็กแล้วกันนะครับผมก็ ต้องมาดูว่า Rocket Lab จะไหวหรือเปล่าใช้คำง่ายคือเขาจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับผมเพราะว่า SpaceX เองเนี่ยเขาเป็นผู้นำนะครับผมคือต้องบอกว่า SpaceX เขาเป็นผู้นำในด้านนี้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยก็คงจะคิดว่าอุ้ยถ้าอย่างนั้น Rocket Lab มันน่าสนใจกว่า SpaceX หรือเปล่าเพราะว่าเขาดูแบบกำลังจะไปท้าทายคู่แข่งนะครับผมแต่ความจริงแล้วก็ไม่ถูกสักทีเดียวเพราะว่าอะไรเรามาดู SpaceX กันนะครับผม SpaceX เนี่ยเขาก็ไม่ได้นิ่งดูดายแบบเอ้ยรอคู่แข่งตีตื้นนะครับผมเพราะว่าอะไร SpaceX เขาก็ทำสิ่งที่เรียกว่า Starship ถ้าผมก่อนที่ผมเปรียบเทียบเนาะว่า Rocket Lab เนี่ยเหมือนกับทำแท็กซี่เนาะแล้ว SpaceX ตอนแรกเนี่ยเป็นเหมือนรถบัสเนาะตอนนี้ SpaceX กำลังจะทำ Starship ซึ่งเหมือนกับรถไฟนะครับผมก็คืออะไรเนี่ยเราลองมาเปรียบเทียบขนาดอะไรกันเนาะตัวนี้คือ Neutron ที่อยู่ในProduct Line เป็นการกำลังพัฒนาของ Rocket Lab นะครับผมส่วน Falcon 9 เนี่ยก็คือเป็น บริการหลักของ SpaceX ณตอนนี้นะครับผมแต่ตอนนี้เขา SpaceX กำลังทำสิ่งใหม่ก็คือตัวของ Starship นะครับผม Starship คืออะไรนะผมเนี่ย เป้าหมายหลักของ Starship ก็คือขนส่งได้มากกว่า Falcon 9 ถ้าคำถามคือทำไมต้องขนส่งได้มากขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามที่สามารถขนส่งเหมือนกับบรรจุของให้ลูกค้าได้มากขึ้นเนี่ยต้นทุนต่อกิโลกรัมมันก็ถูกลงครับเปรียบให้เห็นเลยเหมือนกับเรานั่งรถแท็กซี่นั่งรถบัสแล้วก็นั่งรถไฟนะผมว่าอันนี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดมากๆเลยก็คือตอนนี้เนี่ยตัวของ SpaceX เนี่ยเขากำลังแบบพยายามจะทำรถไฟนะครับผมก็คือ Rocket Lab จะเข้ามาตีตื้นแต่ว่า SpaceX เขาก็กระโดดหนีขึ้นไปอีกบริการนึงซึ่งผมว่าไอ้ตัวนี้ก็น่าติดตามเหมือนกันนะครับว่าเป็นยังไงเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ต้นทุนตรงนี้มันถูกลงเนี่ย ก็ ไม่รู้นะครับเพราะว่าผมคิดว่าถ้าเกิดมันถูกมากในคนเขาอาจจะใช้มากขึ้นหรือเปล่ายังไงอันนี้ยังตอบไม่ได้นะผมเพราะมันเป็นอุตสาหกรรมที่แบบยัง early อยู่นะผมยังไม่รู้ว่าคนเขาให้ เหมือนกับยัง เขาเรียกอะไรว่าเขา concern ในเรื่องของความถูกแพงหรือว่าเขา concern ในเรื่องของความแม่นยำของวงโคจรนะครับผมไม่รู้ว่า ลูกค้าเนี่ยเขา ชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับผมก็ต้องไปรอติดตามแล้วกันนะว่ารายได้ของ2บริษัทเนี่ยอันไหนมันจะเติบโตเร็วกว่ากันนะครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกว่า ทั้งตัวของ Space X กับ Rocket Lab เนี่ยเขาก็มีทั้งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีทั้งจุดยืนที่เขากำลังยืนอยู่แล้วเขาก็มีในอนาคตแบบเขาว่ามีมองเห็นอนาคตแล้วว่าเขาจะไปในทางไหนครับผมซึ่งก็ มันคนละแบบแล้วกันเนาะนั่นแหละครับก็ต้องมาดูกันว่าเป็นยังไงซึ่งผมถ้าถามผมแล้วกันนะสำหรับผมก็ถ้าเกิดใครที่แบบชอบ หุ้นเล็กความเสี่ยงสูงหน่อยผมมองว่า Rocket Lab ก็เป็นคำตอบเพราะว่าเขากำลังจะไปท้าชนกับพี่ใหญ่ส่วนถ้าใครชอบความมั่นคงแบบว่า SpaceX เนี่ยเขาแบบรายได้มากกว่ามีลูกค้าใช้งานมากกว่าแล้วก็กำลังจะขยับไป step ใหม่ที่เหมือนกับยังไม่เคยมีใครทำเงี้ยผมคิดว่าอันนี้ก็น่าสนใจมากกว่าผมก็ต้องมาดูว่าระหว่าง ผู้ท้าชิงแล้วกันเนาะเป็นผู้ท้าชิง กับผู้ชนะอยู่แล้วเนี่ย พอมาสู้กันเนี่ยใครมันจะชนะนะครับผมถ้าใครชอบผู้ชนะอยู่แล้วก็อาจจะเลือก SpaceX ใครที่ชอบผู้ท้าชิงที่มีโอกาสจะ มีความแบบเขาเรียกว่าอะไรกินส่วนแบ่งได้นะครับผมก็คงต้องเชียร์เป็นตัวของ Space X นะครับผมเอ้ยตัวของ Rocket Lab นะครับผมก็ประมาณนี้กันครับสำหรับคลิปว่า ชอบใครอะไรเงี้ยผมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่าชอบใครนะครับส่วน SpaceX เนี่ยจะ IPO วันไหนเนี่ยตอนนี้ต้องบอกก่อนว่ายังไม่เคาะแล้วกันเนาะแต่ว่ามีข่าวว่า จะ IPO นะครับผมก็มาติดตามกันแล้วกันนะครับว่าจะเข้าจริงไหมแล้วก็จะเข้าเมื่อไหร่แล้วก็จะเข้าที่มูลค่าตลาดเท่าไหร่นะผมก็มารอดูกันนะครับว่าเป็นยังไง